ตั๊ก ฮายสุ นำทัพศิลปินดาราเปิดม่านพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ RatchaLife รัชชามหาคเณศวร สองพันยี่สิบห้า เสริมพลังศรัทธาสู่การเริ่มต้นแห่งความสำเร็จ เตรียมเปิดม่านพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่รวมพลังศรัทธาครั้งสำคัญแห่งปี กับงาน RatchaLife รัชชามหาคเณศวร สองพันยี่สิบห้า ในวันพุธที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ณ คลังสินค้า RatchaLife จำกัด สาขาบางแสนจังหวัดชลบุรี ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความเลื่อมใสและความเป็นสิริมงคล พิธีครั้งนี้จัดขึ้นโดย สอง บอสแห่ง RatchaLife Thailand นำโดย คุณนนท์ รัชชานนท์ พุฒซ้อน ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และคุณขนุน ประพันธ์ มานะนิต ผู้ร่วมก่อตั้งอาณาจักร RatchaLife เพื่อประกอบพิธีบวงสรวงองค์พระพิฆเนศวร เทพแห่งปัญญาความสำเร็จ และผู้เปิดทางแห่งความรุ่งเรือง ภายใต้แนวคิดของการเริ่มต้น ที่เปี่ยมด้วยพลังชัยชนะ และความสมบูรณ์ในทุกมิติของชีวิตและธุรกิจค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าหนึ่งคือพวกเราศิลปินเนี่ยเรานับถืออยู่แล้วองค์พระพิฆเนศอะไร
ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
เงี้ยนะฮะแล้วก็วันนี้ก็ตั้งแต่บอกว่าไปงานขององค์พระพิฆเนศมา
ฮ่าฮ่า
ก็ไม่เคยเห็นงานไหนยิ่งใหญ่เท่าเท่าของน้องเลยอะค่ะ
จะถึงมาก
เนอะยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่
ถึงมาก
เหมือนอยู่วัดแขกเลยอ่ะ
มากๆเลย อืม
โอ้โหอลังการมากต้องบอกเลยองค์พระพิฆเนศเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเทพแห่งความสำเร็จขออะไรก็ได้
อืม
ถ้าใครมูถึงคุยกับท่านรู้เรื่องรวยทุกคน
อืม
ไม่ต้อง
ไม่แปลกใจแล้วทำไมเขาทำใหญ่โตแสดงว่าเขารวยเจ๊เขาต้องรวยมาก
ไม่ความศรัทธาของน้องตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องน้องนนท์น้องหนุนแล้วก็
ๆอืม อืม
น้องฉัตรนะคะ
ใช่
เขาเริ่มเริ่มตั้งแต่
เขาทำถึง
เริ่มตั้งแต่ขอพรแล้วก็ความศรัทธาแรงกล้าจนเกิดปาฏิหาริย์
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ อ่า
แต่ละปีแต่ละปี
ศรัทธาที่มาจากศรัทธาจริงๆอะ
ใช่แต่ละปีแต่ละปีเหมือนน้องประสบความสำเร็จทวีคูณทวีคูณ
มากขึ้นมากขึ้นเนอะ
น้องไม่ได้ทำเล่นๆต้องบอก
ปีนี้ทำใหญ่มากปีนี้ทำใหญ่
อ่า เขา
แล้วอย่างทั้งสามแม่ได้ถวายโชว์ต่อหน้าองค์พ่อพระพิฆเนศยังไงบ้างคะวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
เฮดูนะเฮดูนะเฮดูนะ
เดี๋ยวขึ้นเวทีมึงร้องแบบนี้นะ
ก็เดี๋ยวต้องอยู่ ต้องอยู่หนูต้องอยู่แล้วหนูจะรู้ว่าเออถวายยังไงนะลูกนะเออ
เออ ต้องขอแบบนี้ด้วยนะแม่
เคดูเหรอ
ได้มีเตรียมมาขอพรด้วยไหมคะอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ฮะก็อยากอยากเหมือนกันอะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวต้องถามเขานะว่าตรงไหนเนาะ
ค่ะ แต่แต่
ว่าไปขอพรตรงไหน
แต่จริงๆอ่ะองค์พระพิฆเนศอ่ะก็สื่อกันอยู่แล้วพวกเราเนาะเราเจอที่ไหนเราก็วิ่งเข้าหาอยู่แล้วแล้ววันนี้ยิ่งบอกว่ามาเป็นงานบวงสรวงขององค์พ่อพระพิฆเนศด้วยพวกเราก็โอเควะ สามคนไป ปกติเราสามคนเนี่ยจะจับรวมตัวกันค่อนข้างยากวันนี้เนี่ยก็นัดไปนัดมาลงตัวเป๊ะเลย
ค่ะ
ค่ะ
จังหวะพอดีพอดี
คือได้มารวมตัวในงานบุญแบบนี้
ใช่
มันมีต้องมีสิ่งนำพาไหมคะคุณแม่หรือว่ามีจิตดลใจอะไรไหมอ่ะว่าอยู่ๆคิวทุกคนได้หมดเลย
อืม เออ
ลูกนานๆนะแม่สามคนจะไปงานบุญนะลูกพวกคนบาปหรือพวกแม่เนี่ยไม่ค่อยได้เจอหรอกงานบุญนะลูก เออ
แล้วอย่าง
ร้อนไหมเข้ามาในร้อนมึงไหม
<laughs> รู้สึกวูบวาบไหม
ไม่อย่างนี้ที่เห็นเครื่องทรงองค์พ่อที่เขาเพิ่งเปลี่ยนใหม่เป็นไงบ้างคะวันนี้
เอางี้อะลูกตั้งแต่แม่เดินเข้ามาในในงานเนี่ย
ค่ะ
เออ
ก็คือจะมีแบบว่าน้องน้องน้องแบบที่น้องคือน้องศรัทธาเนาะ
ประทับใจเนาะ อ่าฮะ
แต่ละมุมแต่ละมุมแต่ละมุมก็จะเต็มไปด้วยแบบว่าที่เก็บบูชาองค์พระพิฆเนศแต่ละปางสวยสวยหมดอืม
อือหือ เขาเขาทำถึงก็ทำถึงอืม
ถ้าแม่หิ้วกลับไปสักองค์น้องเขาจะรู้ไหมลูก
<laughs> เขารู้สิ
ไม่น่าจะรู้นะแม่
ลูก
น้องแม่เขาเยอะมากนะ
นะเออ
ถ้าถ้าบริวารน่ะจะไม่รู้หรอกหนูอะหนูหนูเยอะ
ใน
รู้รู้รู้ไม่ได้
มากเลยหนูเยอะมากแต่ถ้าองค์ใหญ่อะรู้ยังไงก็รู้เออยังไงก็รู้
คือตั้งแต่เอ่ออันนี้คือตั้งแต่เข้างานมาก็คือเห็นเห็นการแต่งตัวของคนที่มาร่วมงาน
อืม
เรารู้เลยว่า โอ้เขาศรัทธาเขาศรัทธาจริงนะ
เขาไม่ธรรมดาแล้วเขาไม่ธรรมดาเออ
เหมือนทุกอย่างมัน
เขา
มันเป็นตรีมหมดเลย ดูแล้วขนลุกค่ะ
อืม
แอบมีสองตัวเลขอะไรในงานไหมคะเผื่อว่า จะไว้ไปซื้อลอตเตอรี่รออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องไปดูด้านหลังต้องไปดูด้านหลัง
เอาเลย
ด้านหลังองค์พ่อพระพิฆเนศ
พี่ยายไปดูแล้วยังคะเห็นหรือยังเอาเหรอ
ยังไม่เห็นยังสิยังเลย
ยังยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลย
ยังเลย ยังไม่ได้เข้าไปเลย
ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับ Ratcha Life ด้วยนะคะเฮงเฮงปังปังๆ ทุกปีเลย ปีนี้วีนามาเป็นปีแรกนะคะ ในฐานที่ Ratcha Life เนี่ยสนับสนุน เอ็ม ยู ที มาโดยตลอด แล้วก็สนับสนุน เอ็ม จี ไอ ด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณมาก ๆ เลย งานวันนี้ก็ยิ่งใหญ่ตระการตามาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังๆ ไปทุกปีด้วยค่ะที่วีนาบอกตรงๆเลยว่านี่เป็นงานแรกที่วีนามาบวงสรวงพระพิฆเนศนะคะ แล้วก็มีแสงสีมีดอกไม้ที่แบบหอมแล้วก็ใหญ่ยิ่งใหญ่มากๆเลย ไม่เคยมางานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ ก็ขอบคุณที่เชิญวีนาแล้วก็คณะ เอ็ม ยู ที ทุกคนมาด้วยค่ะอ่าได้ยินมาแล้วว่า องค์พระพิฆเนศที่เนี้ยศักดิ์สิทธิ์มากๆจริง ๆนะคะ คุณพี่นนท์เองเขาก็ขอพรแล้วก็ได้มาทุกปีเลยวีนาก็ขอเหมือนกัน ก็ลองดูว่าปีหน้าจะได้ไหมแล้วบอกไปแล้วว่าถ้าได้เนี่ยกลับมาจะบอกว่าเป็นการแบบโชว์ที่ขนลุกมากอะเพราะว่าตอนที่เขาออกมาลำแล้วเขามีตีลังกา มีกระโดดขึ้นไปในอากาศอย่างเงี้ยช็อก แล้วรู้สึกว่าโอ้โหเขาเต็มที่มาก ๆ เลยกับการบวงสรวงพระพิฆเนศนะคะ ก็รู้สึกดีใจที่วีนาได้มาเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ได้มาชมอะไรที่แบบพิเศษแบบนี้ด้วยค่ะ
ก็ขอให้ ปีนี้ปีหน้าแล้วก็ตลอดไปให้โชคดีตลอดไปนะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่จ้างผมและภรรยามาในงานวันนี้ครับผมมันใหญ่มากครับผมร้องอยู่ข้างหลังพระพิฆเนศแล้วก็มีเพลงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่ก็เพลงก็เลยรู้สึกว่าเออวันนี้อาจจะมีการร้องป๊อปมากขึ้น แต่ว่ามีเพลงบวบอยู่ด้วยก็ก็ก็แอบเอะใจอยู่นิดนึงแต่ว่าอลังการมากครับข้างในแล้วก็ทุกคนแต่งตัวสวยแล้วก็หล่อครับ
ก็จริงๆบูมมาปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะคะไม่ได้มาเป็นปีแรกก็จริงๆอ่าทางรัชชาก็เป็นลูกค้าบูมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้งานบูมมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็เห็นถึงความยิ่งใหญ่คือปีที่แล้วบอกว่ายิ่งใหญ่แล้วปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมค่ะแล้วก็รู้สึกถึงความพลังศรัทธาในองค์พ่อพระพิฆเนศค่ะซึ่งบูมก็อ่าเคารพแล้วก็ศรัทธาองค์พ่อพระพิฆเนศด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยรู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มปิติมากค่ะ
เป็นปีแรกของเบลนะคะ ที่ได้มางานกับพี่นนท์แล้วก็พี่ขนุนในปีนี้นะคะ รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะดีใจมาก เพราะว่า
อย่างเราก็สายมู
ยิ่งใหญ่มากๆจริง ๆ คือจริง ๆ ต้องบอกว่าตั้งแต่มา เข้าวงการนางงามค่ะ แล้วก็เราก็มูมากขึ้นค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่ามูแล้วมันปัง มูแล้วประสบความสำเร็จ พอมาดู Ratcha Life ในปีนี้ก็เห็นว่าเป็นปีที่ปังมากๆ แล้วก็จัดยิ่งใหญ่ที่สุดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าตระการตาค่ะ ข้างในคืออลังการกว่านี้อีก คือจริงๆต้องบอกว่าหนูเตรียมขอพรประมาณห้าข้อ แต่ว่า ข้างในบอกว่าขอได้แค่ข้อเดียว หนูก็เลยพยายามรวบที่สุดแล้ว เหลือแค่ข้อหนึ่งค่ะ แต่จริงๆแล้วเมื่อกี้ก็แอบประมาณสามข้อเหมือนกัน ก็แล้วแต่ท่านจะประทานให้กันแล้วกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ รวยรวยรวย เพราะว่าเอ่อปกติจะขอให้มีงานเยอะๆค่ะ แต่ว่าลืมขอเรื่องเงินค่ะ
เราขอเราของานน้อยๆแต่เงินเยอะๆดีกว่าเนาะ
ได้เลยค่ะ ขอแบบเอ่อนานๆทีปีหนแต่ว่าขอปังปังปังเลย